Good day. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาอ่านในหน้าที่ 56 แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 57 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ข้อ โอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มอ่านหน้าที่ 56 กันเลยค่ะ So the topic today is hot and cold. ร้อนและหนาว เรามาฝึกอ่านทีละประโยคแล้วก็แปลไปพร้อมๆกันนะคะ Are you ready? Let's get started. How is the weather in December? How is the weather ก็คือสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง In ใน December คือเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่า ในเดือนธันวาคมเนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง I think it is very cold in the United States. I think ฉันคิดว่ามัน very คือมากๆ cold ก็คือหนาว คือในภาษาอังกฤษนะคะคำว่ามากเนี่ยมันจะต้องอยู่หน้าคำคุณศัพท์ ในภาษาไทยเราจะบอกว่าหนาวมากใช่ไหม แต่ภาษาอังกฤษมันจะเป็นมากหนาว คือสองคำนี้มันจะสลับตำแหน่งกันนะคะ In in คร่าวๆเลยเราจะใช้นำหน้าชื่อเดือนกับชื่อสถานที่ The United States ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา อ่ะครู the เนี่ยมันอยู่หน้าคำว่า U ใช่ไหมคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย U ทำไมคุณครูไม่ออกเสียงว่า the ล่ะ อ่านักเรียนคะปกติแล้ว the ถ้าตามด้วยสระ a e i o u เงี้ยมันจะออกเสียงว่า the ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ถ้าคำไหนที่ขึ้นต้นด้วย a e I o u มันไม่ได้หมายความว่ามันจะออกเสียงสระเสมอไปหลักการจำก็คือ ถ้าคำไหนออกเสียงออ่าง ให้หนูอ่านว่า the แต่ทีนี้ United States ตัวนี้มัน U U มันออกเสียงเป็นยอยักษ์ใช่ไหมแสดงว่ามันไม่ใช่เสียงสระ จะต้องอ่านว่า the United เพราะว่า U ในที่นี้มันออกเสียงเป็นพยัญชนะ Because it is winter, there is a lot of snow and ice. เพราะว่ามันคือฤดูหนาว There is แปลว่ามี a lot of มากมาย มีมากมาย มีอะไรละมากมาย snow ก็คือหิมะ and ice มีหิมะแล้วก็มีน้ำแข็ง เพราะว่าสหรัฐแบบเวลาหนาวโอ้โหคือทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็งน้ำแม่น้ำลำธารอย่างเงี้ยก็คือกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ แต่โดยส่วนตัวครูยังไม่เห็นนะ ก็ดูตามสื่อตามทีวีอะไรเอา ต่อไป People go ice skating and skiing. They have a lot of fun. ผู้คนไปเล่น ice skating และ skiing Ice skating ก็คือกีฬาที่ต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ จะเล่นบนลานน้ำแข็ง ส่วน skiing ก็คือจะเล่นบน snow ก็คือแบบเดินขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็ ใช้อุปกรณ์แบบนี้เล่น ก็เขาเรียกว่าสกีค่ะ They have a lot of fun. They ในที่นี้แทนคำว่าผู้คน ก็คือพวกเขานั่นแหละ มีความสุขมากๆ Fun แปลว่าความสุข หรือสนุกนั่นเอง คือมันจะมีสองคำ fun แปลว่าสนุก แล้วก็จะมีคำว่า funny นะ funny แปลว่าตลก How is the weather in December in Australia? How is the weather เราเจอมาแล้วก็คือสภาพอากาศเป็นยังไง ในเดือนธันวาคม in Australia Australia คือประเทศออสเตรเลียอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทย It is summer. มันคือฤดูร้อน The weather is hot and sunny. สภาพอากาศคือร้อนแล้วก็มีแดดออก People go swimming and sailing. ผู้คนก็จะไปว่ายน้ำและไปล่องเรือ พายเรือเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนค่ะทีนี้เราจะทำกิจกรรมคำศัพท์คำไหนที่มันมี ing อย่างเช่น swimming, sailing, skating, skiing ตรงนี้จะต้องใช้คำว่า go นะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า play มันจะไม่เหมือนคำว่าฟุตบอล ฟุตบอลก็คือกีฬาชนิดหนึ่งใช่ไหมที่นักเรียนชอบเล่น ถ้าเราจะไปเล่นฟุตบอลเราใช้คำว่า play ได้เลย play volleyball, play badminton ได้ แต่ถ้าเป็นพวก ice skating เราใช้คำว่า go นะ Now I learned that at the same time of the year, the two countries have different seasons. Now ก็คือตอนนี้ ฉันได้เรียนรู้ว่า at the same time, at the same time แปลว่าในขณะเดียวกันหรือในเวลาเดียวกัน of the year ของปี the two country สองประเทศ have มี different seasons. Different แปลว่าแตกต่าง seasons ก็คือฤดู เราพูดถึงฤดูของสองประเทศ เพราะฉะนั้น season มันมีมากกว่าหนึ่งก็ต้องเติม s ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าในขณะเดียวกันของแต่ละปีเนี่ยสองประเทศนี้มีฤดูที่แตกต่างกัน งงไหมคะหมายถึงว่าเขาบอกว่าก็คือ 1 ปีเนี่ยเขารู้ว่า 2 ประเทศนี้มีฤดูที่แตกต่างกัน ถ้าจะแบบเป็นไทยเลยเนาะ That is because the United States is at the opposite side of Australia. นั่นเป็นเพราะว่า United States ก็คือ the US ก็หรือสหรัฐอเมริกาเนี่ย is อยู่ตรงกันข้าม opposite side ก็คืออยู่ตรงข้ามกัน of Australia เหตุผลก็เพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับออสเตรเลีย นักเรียนลองไปดูแผนที่นะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าอ๋อมันอยู่ตรงข้ามกัน So when is it summer in Australia? ดังนั้นเมื่ออากาศร้อนหรือฤดูร้อนที่ออสเตรเลียเนี่ย it is winter in the United States. มันก็จะเป็นฤดูหนาวในประเทศสหรัฐอเมริกา ครูจะอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ How is the weather in December? I think it is very cold in the United States because it is winter. There is a lot of snow and ice. People go ice skating and skiing. They have a lot of fun. How is the weather in December in Australia? It is summer. The weather is hot and sunny. People go swimming and sailing. Now I learn that at the same time of the year, the two countries have different seasons. That is because the United States is at the opposite side of Australia. So, when it is summer in Australia, it is winter in the United States. ทีนี้เรา move มาอีกหน้าหนึ่งมาตอบคำถามทั้ง 3 ข้อกันเลยค่ะ ข้อ 1 number one เขาถามว่า How is the weather in United States in December? สภาพอากาศที่ US เนี่ย ในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร สภาพอากาศนะ ไม่ใช่ฤดูนะ เพราะ weather คือสภาพอากาศคำตอบคืออะไรเอ่ย เราก็ไปสแกนหาคำว่า the US แล้วก็ December เราเจอคำว่า December แล้วเจอคำว่า the US แล้ว ประโยคแรกเลยค่ะนักเรียน How is the weather in December? I think it's very cold in the United States. อ่ะ เจอแล้วประโยคแรกเลย เพราะฉะนั้นคำตอบคือคำว่า very cold นักเรียนก็เอามาเขียนตรงนี้ได้เลยค่ะ Number two, how is the weather in Australia in December? สแกนหาคำว่า Australia กับ December เลยค่ะ ที่เราสแกนถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็ย้ายมา นี่เจอคำว่า December in Australia แล้ว How is the weather in December in Australia? It's summer. อ่ะสภาพอากาศร้อน The weather is hot and sunny. เพราะฉะนั้นคำตอบคือคำว่า is hot and sunny เราก็มาเติมตรงนี้ได้เลยจ้าข้อ 3 How is the weather in Thailand in December? และสภาพอากาศที่ประเทศไทยในช่วงเดือนธันวาเป็นยังไง ร้อนไหมจ๊ะ หนาวไหม ถ้านักเรียนคนไหนจำไม่ได้ว่าประเทศไทยมีกี่ฤดู นักเรียนก็เปิดไปดูหนังสือในหน้าที่ 51อะค่ะ อันนี้คุณครูเปิดให้ดูนะ There are hot season, rainy season and cool season.
เพราะฉะนั้นคำตอบ number three ก็คือ It is cool ก็คือเย็นสบายชิวๆไม่ถึงกับแบบร้อนหรือหนาวมากจนกระทั่งใส่เสื้อแขนยาว 2-3 ตัวนะคะ นักเรียนคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับแบบฝึกหัดในสองหน้านี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ถามคุณครูได้เลยค่ะ So that's all for today. Thank you so much, guys, for watching this video and see you in the next video. If you have any questions, you can comment down below. Goodbye. Have a great day.